สวัสดีครับ รีวิวปั๊มปตท พี ที ที station เดิมบางนางบวชโอ้โห เรารีวิวปั๊มแล้วฮะโอเคครับให้ดูสภาพปั๊มปตทฮะ
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์
อันนี้ให้ดูความเขาเรียก ความอลังการของปั๊มนะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ อีกหนึ่ง
นี่ฮะที่จอดครับเนี่ยบริการครับฉี่กิน อะไรหลายอย่างฮะของกินของใช้ของฝาก อืม นี่ครับปั๊มใหญ่โตเซเว่นมีเซเว่นอ่านี่เซเว่นนะรับเช่าให้พระไอ้ไอ้เช่าพระเครื่องด้วย เค้กบ้านบ้านอ๋อเค้กบ้านสวนครับและของฝากครับโรตีเจ๊ไก่โรตีสายไหมครับลูกชิ้นผลไม้หมูปิ้งฮะข้าวเหนียวโอ้โหมีของกินหลากหลายเลยฮะนี่ร้าน ร้านสินค้าราคาถูกเป็นประเภทเสื้อผ้าครับโอ้โหนี่เสื้อผ้าอยู่นี่นะฮะ แล้วก็สุขาอยู่นู่นนะท่านผู้ชมโอ้โหอ่ะเลือกตามสบายเลยครับปั๊ม พี ที ที เออไม่ใช่ปั๊มปตท station สถานีปตท เดิมบางนางบวชกดติดตามด้วยครับ